เยไปอีกสิเลยไม่มีไม่ไปสิต่อเถอไม่มีไม่ไปสิดเนไม่มีความแค่ไปสิไม่ความแคบไปสิ

นอกเหนือตัวนอกเหนือเองไปสิสิ่งที่ไม่มีผักเขตรึใช่ ไปเกี่ยวกับไม่ไม่ไมไปเลยลูกนแหละมันจะไม่จริงเอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยลูกมันจะได้ไม่เอาจริง กำลางทำดียนสรุปตัวสรุปเองกำกับส่อดหอไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปสิจะได้ไม่แช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ลูกกระไม้จริงไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปสิมันจะได้ไม่แช่อะไรในไม่ในไม่ไม่นั่นแหละเรียกว่าไม่จริงไม่ทีไรร่องรอยในไม่ ไม่เอาก็ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาไปสิไม่เอาที่มันไม่ใช่อะไรเนี่ยเอาในไม่เอาแล้วมันจะไม่เอาจริงคต่ที่คุณร้ายสที เกี่ยวก็ไม่แช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปสิมันจะได้ไม่เกี่ยวจริงไม่ก็ไม่แช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปสิมันจะได้ไม่จริงไม่ที่ไรล่องลอยในการไม่ไม่ที่ไรล่องลอยในไม่

ขยันสรุปลางตัวสรุปเองขยันสรุปสาลด์ตัวสรุปเอง เหมือนก็หมดเลยก็ขยันสรุปตัวสรุปเองขยันสรุปล่างตัวสรุปเองขยันสรุปสลายตัวสรุปเองบัญญัติสลายบัญญัติเองบัญญัติล่างตัวบัญญัติเองไม่ใช่ก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่อะไรในไม่ใช่ ฝ่าที่ผู้ฝ่ายไกลที่ช่องฝ่ายไกลที่ช่องของผับพร้อมกันลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันว่างล่างช่วยพร้อมกันดับล่างช่วยพร้อมกันตัดรู้ช่วยพร้อมกันเเทุงลย ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปสิจะได้ไหมมันจะได้ไห่จริงไหมที่ไร้ร่อง้อยในไหมไม่ที่ไร้ล่องลอยไม่ที่มันไม่มีแม้กระทั่งไหมเอง ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไป่่ก็องสจง,ง,ง,งไสนิพานนะไม่มีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ นิพพานแล้วไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นิพพานเนี่ยไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอานิพพานเนี่ยไม่มีทั้งบรรลุทั้งไม่บรรลุลกนิพพานเนี่ยไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองนิพพานเนี่ยไม่จัดว่ามีหรือไม่มีไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นไม่จัดว่ามีหรือไม่มีที่ไปจัดให้วันนี้พานอย่างนั้นนี้พานอย่างนี้เรียกว่าปัญหาที่ที่จัดให้ ปัญหาทิฏฐิจัดให้โมหะทิฏฐิจัดให้นิพาเนี่ยไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นไม่จัดว่ามีหรือไม่มีไม่จัดว่าบรรลุหรือไม่บรรลุจัดว่าจัดว่าเนี่ยเรียกว่าทิฏฐิจัดให้ สัญหาทิ่ทีจัดให้โมหาที่ทีจัดให้